มื้ออำลา พระเยซูรักษาคนที่เจ็บป่วยและเลี้ยงอาหารคนที่หิวโหย พระองค์รักทุกคนที่ถูกทอดทิ้งและสั่งสอนทุกคนเรื่องอาณาจักรของพระเจ้า แต่พวกผู้นำศาสนาไม่ชอบคำสอนของพระองค์และอิจฉาพระองค์ พวกเขาเกลียดพระเยซูมากจึงคิดจะฆ่าพระองค์เสีย พวกเขาให้เงินสามสิบเหรียญแก่ยูดาสสาวกคนหนึ่งของพระเยซูเพื่อพาคนไปจับพระเยซู แล้วพระเยซูและเหล่าสาวกก็ร่วมฉลองพิธีปัสกา ขณะกำลังรับประทาน พระองค์ตรัสอย่างเศร้าๆว่า คนหนึ่งในพวกท่านจะทรยศเรา พวกเขาตกใจและพูดกันว่าไม่ใช่ข้าแน่ๆพระองค์เจ้าข้าเป็นความจริง พระเยซูตรัส หนึ่งในพวกท่านที่กินอยู่ที่นี่จะทรยศเรา ไม่ใช่ข้าหรอก พระองค์เจ้าข้า ยูดาสพูดขึ้น ท่านก็รู้อยู่ว่าใคร พระเยซูตอบ ไปเถอะ จงไปทำโดยเร็ว ยูดาสก็ออกไปทันที พระเยซูหยิบขนมปังขึ้นมาและขอบคุณพระเจ้า พระองค์หักขนมปังส่งให้สาวกและพูดว่า จงนึกถึงเราเมื่อท่านกินขนมปังนี้ นี่เป็นกายของเราที่ให้แก่ท่านแล้วพระองค์หยิบถ้วยและขอบคุณพระเจ้า ทุกคนจงดื่มจากถ้วยนี้ พระองค์ตรัส นี่คือโลหิตของเราที่เทออกมาเพื่อยกโทษความบาปเมื่อรับประทานเสร็จ พระเยซูและสาวกก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าร่วมกัน จากนั้นพวกเขาพากันไปยังสวนที่ชื่อว่าเกตเซมานี เพื่ออธิษฐาน